ในเวลาต่อมาภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า อุบาสิกาอย่างนางสามาวดีพูดถึงพร้อมด้วยศรัทธาขณะนี้ไม่ควรที่จะตายแบบนี้เลย พระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาพอดีจึงทรงซักถามเรื่องที่สนทนากันในที่นั้น แล้วจึงทรงนำอดีตชาติของนางสามาวดีมาตรัสเล่าดังนี้ว่า ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี มีพระปัจเจกพุทธเจ้าแปดองค์มารับของฉันจากพระราชาอยู่เป็นนิจ ได้มีบรรดาหญิงห้าร้อยคนรวมถึงสามาวดีในอดีตชาติ คอยปรนนิบัติรับใช้พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้น โดยเจ็ดองค์ได้กลับไปอย่างป่าหิมพานต์ ส่วนอีกองค์หนึ่งนั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่ในที่ที่มีหญ้ารกชัดปกคลุมอยู่ริมแม่น้ำ หลังจากพระปัจเจกไปแล้ว พระราชาก็ให้สาวใช้เหล่านี้ไปเล่นน้ำริมแม่น้ำได้ เมื่อเล่นน้ำในแม่น้ำทั้งวันเนี่ย พอขึ้นบกแล้วรู้สึกหนาวขึ้นมา พอดีเห็นหญ้ารกชัด พวกนางจึงยืนล้อมก่อกองไฟเพราะนึกว่ากองหญ้าธรรมดา เมื่อกองหญ้าค่อยๆไหม้และยุบลง จึงได้เห็นว่ามีพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้านิโรธสมาบัติอยู่นะฮะ พวกเธอจึงตกใจและอุทานว่าชิบหายแล้วชิบหายแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าของมหาราชถูกไฟคลอก ถ้าพระองค์ทราบคงจะทำให้พวกเราชิบหายกันหมดแน่เลย จงมาช่วยกันจุดไฟให้ไหม้ไปทั้งหมดเถอะ เพื่อทำลายหลักฐานในที่นั้น พวกนางจึงนำฟืนมาก่อด้านบน แล้วจึงจุดไฟเผา ตอนแรกพวกนางสุมไฟเผาโดยไม่ได้มีเจตนาจึงไม่เกิดกรรมนะฮะ แต่เมื่อตั้งใจจุดไฟคราวนี้จึงถือว่าทำกรรมหนักเสียแล้ว แต่พระปัจเจกที่เข้านิโรธสมาบัติจะตัวแข็งแล้วก็ไม่สะทกสะท้านอะไร ต่อให้นำฟืนหนึ่งพันเล่มเกวียนมาสุมจุดไฟ ก็ไม่รู้สึกแม้แต่อุ่นเลยแม้แต่น้อย พอท่านเข้านิโรธสมาบัติถึงวันที่เจ็ดก็ได้ลุกขึ้นมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย ด้วยบาปกรรมที่ตั้งใจเผาพระปัจเจกพุทธเจ้าในชาตินั้นเอง ทำให้พวกนางต้องตกนรกหมกไหม้หลายพันปี เมื่อได้อัตภาพกลับมาเป็นมนุษย์ เศษกรรมที่เหลือก็ทำให้ถูกไฟคลอกในบ้านเป็นอีกร้อยชาติด้วยเหตุนี้ เป็นอันว่าวิบากที่พวกนางสามาวดีได้รับ สมควรแก่กรรมที่ได้กระทำมาแล้วนั่นเองครับ